จังหวัดภูเก็ตกันต่อครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้มีการประกาศนะครับให้เป็นเมืองเทศกาลโลกหรือว่า World Festival and Event City ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยครับได้รับการประกาศให้เป็นเมืองเทศกาลโลกหรือว่า World Festival and Event City ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยสมาคมเทศกาลและกิจกรรมระหว่างประเทศ ซึ่งก็ได้มีการรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึง ศักยภาพและก็ความพร้อมของจังหวัดภูเก็ตในการจัดงานระดับนานาชาติที่มีมาตรฐานระดับโลก ซึ่งสมาคมเทศกาลและกิจกรรมระหว่างประเทศได้มีการพิจารณาจากหลายปัจจัยครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลครับไม่ว่าจะเป็นการมีการจัดงานเทศกาลที่โดดเด่น การทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆ และการสร้างความสามารถนะครับในการสร้างเศรษฐกิจจากการจัดงานเทศกาล นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยก็ยังมีเมืองอื่นๆที่ได้รับรางวัลนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะครับเมืองกวางจูเกาหลี แมคคาเลนรัฐเท็กซัสนะครับมิลวอกกีรัฐวิสคอนซิน และฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนียนะครับเพตสเบิร์กนะครับรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็มีการรับรางวัลนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับที่เมืองเพตสเบิร์กนะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งทางด้านของนายพัฒนชัยสิงหวาระผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการภาคใต้เป็นผู้รับมอบรางวัลนะครับของจังหวัดภูเก็ตและก็ในนามของประเทศไทยด้วยครับ
สำหรับรางวัลนี้นะคะไม่ได้เพียงแต่เป็นความภาคภูมิใจของชาวภูเก็ตค่ะแต่ยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของนานาชาติโดยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของไทยในการเป็นเจ้าภาพการจัดงานระดับโลกและส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นก้าวสำคัญของภูเก็ตแล้วก็ประเทศไทยที่จะนำไปสู่การพัฒนาในการจัดงานเทศกาลต่างๆให้มีมาตรฐานมาตรฐานสูงขึ้นแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะให้มาเยือนประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ